สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ ในวันนี้ค่ะ วิชาสุขศึกษา เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องครอบครัวเป็นสุข ในหัวข้อเรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวค่ะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว การอยู่ร่วมกันในครอบครัว สมาชิกแต่ละคนต้องมีบทบาทและหน้าที่ร่วมกันค่ะ ในการปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว จะทำให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ ลำดับแรกคือพ่อและแม่ พ่อและแม่เป็นผู้นำและผู้ดูแลครอบครัว มีหน้าที่ร่วมกันในการดูแลและอบรมสั่งสอนลูก เพื่อให้เป็นคนดี เข้าใจลูก และปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปคือผู้ปกครอง เรามาดูความหมายของคำว่าผู้ปกครองกันนะคะ ผู้ปกครองหมายถึง ผู้ให้การอุปการะเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน ตามความเหมาะสมแก่ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่นนั้นๆค่ะ และต้องคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน มิให้ตกอยู่ในภาวะอันน่าจะเกิดอันตราย แก่ร่างกายหรือจิตใจ เช่น พ่อ แม่ ปู่ย่า ตายาย หรือญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่บุญธรรม หรือคู่รักของพ่อหรือของแม่ค่ะ ต่อไปก็คือเด็กๆ เด็กๆ เป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว ต้องเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ หรือผู้ปกครอง ช่วยเหลืองานบ้านที่ทำได้ เช่น การกวาดบ้าน ล้างจาน ตากผ้า ต้องรู้จักดูแลตนเองในเรื่องการทำกิจวัตรประจำวันค่ะ และมีความรักให้กัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ควรทะเลาะกัน คอยตักเตือนกันเมื่อทำสิ่งที่ไม่ดีและเป็นอันตรายค่ะ สุดท้ายคือญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ในบ้านนั่นเองค่ะ ผู้ใหญ่ในบ้านเป็นคนที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับตัวเราทั้งทางสายเลือดและไม่ใช่สายเลือดค่ะ จะดูแลช่วยเหลือและอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี เมื่อสมาชิกในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองและทำให้ดีที่สุด จะทำให้ทุกคนในครอบครัวเกิดความรักและความผูกพันกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ การบ้านสำหรับวันนี้ง่ายๆเลยนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปความสุขในแบบครอบครัวของเรา ถ่ายเสร็จแล้วส่งลงมาในอัลบั้มในกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ คุณครูจะรอดูความสุขของนักเรียนทุกคนค่ะ และสุดท้ายนะคะ ในวันนี้คุณครูยังฝากเหมือนเดิมให้นักเรียนดูแลตนเองให้ดีที่สุดนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ